ฮ่า โดราเอมอนตอนเก็บเห็ดในภูเขาจำลอง
เมื่อวานเนี่ยฉันไปภูเขาเห็ดสนมาล่ะ อ้า เจอแล้วเจอแล้ว ชัยโย <laughs> เห็ดสนที่เพิ่งเก็บมาสดๆเอามาย่างบนเตาถ่านเพลิดเพลินกับกลิ่นหอมๆอ้าม แล้วก็เพลิดเพลินกับรสชาติ สุดยอด เห็ดที่เราเก็บเองเนี่ยรสชาติมันคนละระดับจริงๆนะพวกนายน่ะไม่รอไปบ้างล่ะทัวร์เก็บเห็ดสนน่ะอุ้ยแต่ว่าชาวรากหญ้าอย่างพวกนายคงไม่มีโอกาสล็อกมั้งเนอะ
เหรอ อืม ไม่ได้สิเด็กฟังเสนโอคุยโมโอ้อวดทีไรมันทั้งหงุดหงิดแล้วก็อิจฉาทุกทีเลย ต้องแบบนี้ ฮะไปขอร้องโดราเอมอน ไม่สิต่อให้เป็นกระเป๋าวิเศษของโดราเอมอนก็คงไม่มีเห็ดสนนะมั้ง แม่ครับขอร้องนะครับ แค่ครั้งเดียวในชีวิตนะครับช่วยพาผมไปเก็บเห็ดสนหน่อยนะครับ
อืมโบราณว่าเรื่องกลิ่นต้องเห็ดสนรสชาติต้องชิเมจินะ
เนาะ
เห็ดชิเมจิอร่อยกว่าเห็ดสนตั้งเยอะ
เอออืม
หนึ่งสอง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 อ้าวกลับมาแล้วเหรอฤดูนี้ฉันเจริญอาหารจริงๆเลยนะเผลอแป๊บเดียวอ้วนขึ้นเลยอะเฮ้ย อ่าอ่าเฮ้ยจะเป็นอะไรไปเหรอทำไมหน้าตาซึมเศร้าจังอะ
แม่บอกว่าเห็ดชิเมจิอร่อย
อ๋อเอ้า
แต่ว่าฉันอยากกินเห็ดสนนี่นะ
อะโถเอ้ยเรื่องนั้นง่ายจะตายไปผ้าปูโตอาหารวิเศษชุดจำลองเห็ดสน
ไม่ใช่แบบนี้
อ้าวเออ
ฉันอยากไปเก็บเห็ดเองแบบซเนโอะแล้วก็กินสดๆที่นั่น
โอ้โหเหรอฮะเออ
ให้ตายสิ
เออ
มันน่าหงุดหงิดปนอิจฉาจริงๆเลย
อ๋ออะไรอ่ะ
เอา ฮ่ามีอะไรเหรอครับพ่อครับ
เพื่อนพ่อบอกว่าตกปลาอิวานะได้ตัวใหญ่เท่านี้นะและแถมยัง
เท่านี้คงจะชัดเจนแล้วนะว่าฝีมือของฉันเหนือกว่านายเยอะถ้านายเจ็บใจก็ลองตกให้ได้บ้างสิ <laughs> ว้าย
อย่าว่ามันอย่างเงี้ย
โอ้ย
ถ้าพ่อไปตกปลาต้องตกได้เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่างานมันยุ่งจนไปไม่ได้เท่านั้นเอง
ถ้าอย่างนั้นก็ไปที่บ่อตกปลาตรงโน้นสิครับ
บ่อตกปลาปลาอิวานะมันอยู่แต่ในลำธารบนภูเขาโน่นน่ะ มันท้าทายกระแสน้ำเปลี่ยนเส้นทางของแม่น้ำ นี่นี่ความเร้าใจของลูกผู้ชายตกปลาอิวานะในลำธาร ปลาอิวานะที่ตกได้สดๆจะเอามาทำซาชิมิหรือย่างกินก็สุดยอดอุ้ยอยากได้จังเลยอยากไปจริงๆ
มีนะครับ
อยากหา
ลำธารนะผมมีนะ ชุดสวนกล่องภูเขาพร้อมลำธาร
สวนกล่องเหรอเอามาทำอะไรอะฮะ
ฮ่าเพียงแค่เปิดสวิตช์นะครับ นี่ น้ำก็จะไหลออกมากลายเป็นลำธารทันทีเลย
โอ้โห
ต่อจากนั้นนะเราก็โรยมินิไข่ปลาชนิดโตเร็วในอึดใจลงไปเลย
อ่ะ เออแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเหรอ
อืมใช่
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ดูสิ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะ
เอาอืออือเอาเอาเอาดีมากดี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 มาก พ่อครับรีบไปเตรียมอุปกรณ์ตกปลาเถอะครับเร็ว
เอ๋เอ๋ อ้าวผลสุดท้ายก็เลยต้องเปลี่ยนเสื้อผ้ามาด้วย
ไฟฉายย่อส่วน
จะเอ้ย
เอาละจับผมเอาไว้แน่นๆนะครับ
เนี่ยเออเออ เออเออ
อาน่าไม่ตกไม่ตก
โอ้โหหุย มา สุดยอดไปเลยมีปลาเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ
ตกปลาให้สนุกเลยนะครับพ่อครับ
ขอบใจนะโดราเอมอน
เดี๋ยวเผลอเตะเข้ามาแล้วจะยุ่งวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะ
เออนี่
ฮะ
เมื่อกี้เมื่อกี้นี่นายใช้คำว่าชุดกล่องใช่ไหมเออแล้วยังมีกล่องอื่นอีกไหม
อ๋อต้องมีอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นภูเขาหินสำหรับการซ้อมปีนเขา ภูเขาหิมะสำหรับการเล่นสกีภูเขาสำหรับให้เด็กๆเดินป่าภูเขาผจญภัยสุดระทึกใจ
แต่ภูเขาเห็ดสนเนี่ยคงไม่มีหรอกเนาะ
อ่ามีส
มีเหรอ
ิ ฮ่าภูเขาสนแดงสำหรับเก็บเห็ดสน
สนแดงเหรอ
ใช่แล้วเพราะว่าเห็ดสนจะขึ้นอยู่ตามรากต้นสนแดงเป็นส่วนใหญ่เลยนะถ้าอยากจะปลูกก็ต้องใช้เชื้อของมันเอง
เอ๋
โรยเชื้อเห็ดสนลงไปซะ ให้แสงแดดแล้วก็น้ำฝนอย่างเหมาะสมด้วยอีกประมาณสิบนาทีก็จะงอกออกมา
เออ เฮ้ย ไปเรียกชิสุกะมาด้วยดีกว่า
เฮ้ย ไปเก็บเห็ดสนตอนนี้เนี่ยนะ
ใช่เก็บได้เต็มที่กินได้เต็มที่ยังไงก็ไปดูก่อนเถอะนะ
ไอ้ไอ้อ๋อ ฮะ
ไฟฉายย่อส่วน
อ๋อ อ๋อ ว้าวภูเขาสมบูรณ์จังเลย
อืมใช่ไหมล่ะอยู่แถวนี้หรือเปล่าเนาะ
ขั้นแรกนะเริ่มจากฝั่งใต้ของภูเขาก่อนเถอะนะเพราะว่าเห็ดสนจะเติบโตได้ดีในที่ที่แสงแดดส่องถึงแล้วก็ลมผ่านสะดวก
<laughs> มีโดราเอมอนอยู่ด้วยแล้วอุ่นใจเนอะ
อืม
อืมอยู่ลึกเหมือนกันนะเนี่ย
นั่นน่ะดิ
ตามมาตามมาตามมา
โอ้ย
ฮึบ เอ๊
เอ้ย
บ
ฮึบแอะโนบิตะไหวหรือเปล่าวะ
เออไหว
เหรอ
อ้าวตรงนั้นไงมีต้นสนแดงเยอะแยะเลยล่ะ
ฮะ ดีละ ฉันต้องเก็บด้วยมือของฉันเองให้ได้
โอ้เอ๋
เออ
เออเนี่ยเหรอต้นสนแดง น้องเห็ดสนอ๋อไม่สิครับท่านเห็ดสนครับท่านอยู่ตรงไหนกันแน่ครับ
ไม่ใช่จะเจอง่ายๆเลยเนาะ แล้วควรจะไปหาแถวไหนดีล่ะ
ฉันว่านะอย่างน้อยๆก็เดินไล่หาจากทางลาดขึ้นไปบนเนินเขาจะดีกว่านะมองไปที่รากของต้นสนแดงต้นแรกแล้วก็เดินหาบริเวณนั้นให้ทั่วเลยเพราะเขาว่ารากของต้นสนนั้นมันแผ่ขยายไปได้ไกลกว่าที่คาดคิดนะ
ท่านเห็ดสนครับท่านเห็ดสนอยู่ไหนครับจื้ย
อ๋อ
จะเอออ้าวเออ
ช่วยด้วยตายตายแล้ว จะทำยังไงดีอะโดราเอมอนแกล้งหลับเหรอแล้ว
เออไม่ใช่ไม่ใช่หนีขึ้นไปบนที่สูงๆดิ
อ้า ช่วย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 ด้วย
โนบิตะรีบปีนขึ้นที่สูงแล้วเข้า
จะพูดแบบนั้นก็เถอะ
หาที่สูงขึ้นแล้วเร็วบิตา
โนบิตะด้วยครับ
ไปที่อีกฝั่งหนึ่งของภูเขา เฮ้ยรอดปะ
เฮ้ย
เอาละ ได้แล้ว ได้แล้ว
อยู่ตรงไหนกันนะขอร้องแล้วช่วยเจอหน่อยเถอะ
คราวนี้แหละต้องหาให้เจอให้ได้ อยู่ที่ไหนกันแน่นะเนี่ย แหมแปลกใจจริงๆเอออ้าว
เอ๊ะ
เอ้ยเจอแล้ว
อะ
อ่า
นี่ไงเห็ดสน
ฮะเจอแล้วเหรอ
เออแล้วเหรอ
โอ้
อ่าจริงๆด้วย
โอ้
ชัยโย
ยชัยโยชัยโย
ชัยโยชัยโยชัยโย
แต่ว่ามันอยู่สูงขนาดนั้นจะเก็บได้ยังไงกันน่ะ
เออนั่นดิ
อ้าวเอ๊ะ เออ งั้นก็ใช้คอปเตอร์ไม้ไผ่
เอ้ยไม่ได้นะเห็ดสนนะต้องเก็บด้วยความยากลำบากที่จะอร่อย
อ่ะ เอาเหรอเกยเกยเกย
โนบิตะ
ปีนเองปีนเลยปีนปีนฮึบ
ยากลำบาก
โอ้ยจะไหวไหมอ่ะ
จะเอาเหรอเอาแบบนี้เหรอ
เอ้ยโนบิตะพยายามเข้านะ
โนบิตะ
ชิชิสุกะฉันฉันจะพยายามนะ
เอาเลยพยายามอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เร็วหน่อย
สำเร็จแล
โนบิต้ะ
ว
เฮ้ย นั่น หอมจังเล
โอ้
ย
นี่โนบิตะอย่าดมอยู่คนเดียวดิ
อ้า
โอ้ยอ๋อ เอ้ยจะใจเอ้ย
โอ้ยคราวนี้จะอะไรอีกอะเนี่ย
เออฮะอะไร
เฮ้ย
นี่นี่อะไรนะ
ฮะ
จะอ๋อ
ฮะ
อ๋อ แปลกจริงๆเลย เมื่อกี้ชิซุกะก็อยู่ด้วยแท้ๆ
โนบิตะไม่เป็นไรใช่ไหมฮะ
เออ รีบเก็บเห็ดสนกันเถอะ
โดราเอมอนดูสิ
ฮะ
เห็ดสนทั้งนั้นเลย
ฮะโอ้โหเห็ดสนดอกโตๆด้วย
โอ้โห
ทางนั้นก็มีทางนี้ก็มี
เยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ
โอ้ยท่านเห็ดสนครับโอ้
สุดยอดดีใจ
ยได้มาเพียบเลย
ได้มาเพียบ
จัง ได้
สุด
เลย
มาเยอะ
ยอดดีใจ
สุดยอดเลย
เลย
จังเลยฮะ
ยอดฮ่าดีมาก
เอ๊ะกับข้าวเย็นนี้จะทำอะไรดีนะ อ๋อ เห็ดสนงั้นเหรอ เอ้ยหนึ่งหมื่นเยนโอ้โหไม่ไหวไม่ไหว
เก็บมาขนาดนี้คงพอแล้วล่ะมั้งนะ
อืมใช่
เอาละมาถึงช่วงการปรุงเห็ดสนที่ทุกคนรอคอยกันแล้วครับ
เย้ ดีจัง
เห็ดสนเนี่ยนะถ้าล้างน้ำมากไปมันจะเสียรสชาติเพราะฉะนั้นแค่ใช้ผ้าขัดเบาๆเท่านั้นก็พอเสร็จแล้วก็เอามือฉีกแบบนี้นี่จากนั้นก็แค่ย่างบนตะแกรงแต่ว่าผมเตรียมเห็ดสนที่ย่างเสร็จเรียบร้อยเอาไว้แล้วล่ะครับ นี่ไงหอมกรุ่นเลย
เฮ้ย
เป็นไง
หอมจังหอมจังเลย
หอม
ท่านเห็ดสนครับขอทานแล้วนะครับอ๊อบ เยอะ
อร่อยจังเลย
อร่อยจังเลยนี่แหละรสชาติที่ได้มาจากการเก็บเกี่ยวอย่างยากลำบาก มันช่างอร่อยเหลือเกินโอ้ย เฮ้ยกินซะแน่นท้องเลย
นะ
นั่นน่ะสิ
ไฟฉายขยายส่วน
<laughs> เห็ดสนก็ขยายขึ้นด้วยเนอะ
ทางพ่อเป็นยังไงบ้างนะ
พ่อทำได้แล้ว
ฮะ อ๋อ ไหนอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยยอดไปเลย
เฮ้ยเยี่ยมไปเลย
ดูท่าทางจะได้มาเพียบเหมือนกัน
นั่นนะสิ
ค่ะเยี่ยมเลย
กลับมาแล้ว อุ๊ย กลิ่นเห็ดสนหรือไงนะคงไม่ใช่หรอกนะเรื่องแบบนั้นจะเป็นไปได้ยังไงกันล่ะโอ้ย
แม่ครับกลับมาแล้วเหรอ
แม่ครับกลับมา
อ้าวแม่
ครับ
แล้วเหรอ
กลับมาแล้วเหรอ
เออเอออ้าวอยู่กันพร้อมหน้าเชียว
ดูสิครับกับข้าวเย็นนี้
ตอนที่เพิ่งจะเก็บมาสดๆเลย
โอ้
ปลาอีวานะธรรมชาติก็มีนะครับนี่ยังไงเห็นไหม
ฮะ เห็ดสนเห็ดสนอีอีวานะไม่ไม่ไม่จริงนี่จะต้องเป็นความฝันแน่ๆฉันฝันไปเหรอเนี่ย
เป็นความจริงแล้วก็ไม่ได้ฝันด้วยครับแม่รีบทำอาหารเถอะครับ
ไม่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 จริงหรอกฉันต้องเพี้ยนไปแล้วแน่ๆเลยเพี้ยนเพี้ยนนี่แน่นี่แน่
เอาก็บอกแล้วว่าเป็นเรื่องจริงไงคำนี้นะผมอยากกินข้าวคลุกเห็ดสนกับปลาอีวานะนึ่งจังเลยอ่ะ
ไม่จริงหรอกยังไงฉันก็ไม่เชื่อมันเป็นความฝัน